สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวานะคะ เสนอขายตารางวาละ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ด้านหลังค่ะอยู่ติดเลคนะคะ และวิวสนามกอล์ฟนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ อยู่ติดถนนเมนหลักนะคะ ทางไปคลับเฮาส์ค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศสดๆนะคะ หลังจาก clearing พื้นที่นะคะ พื้นที่ก็จะสวยงามประมาณนี้ค่ะ เหมาะสำหรับสร้างคฤหาสน์นะคะ ที่พักอาศัยนะคะ นี่ค่ะ เหมาะแก่การลงทุนอย่างยิ่งนะคะ หรือใครจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะ สนใจนัดชมที่ดินได้นะคะโฉนดของเราพร้อมโอนทุกวันค่ะ จะซื้อสดซื้อผ่อนนะคะ โทรเข้ามาคุยกับตุ๊กนะคะ ซื้อสดนะคะโฉนดเราพร้อมโอนทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะโฉนดนะคะ แบ่งแยกเรียบร้อยและพร้อมโอนค่ะ โทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ นัดชมที่ดินได้ทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ